ตอนนี้เราอยู่ตากใบนะคะ และฝั่งตรงข้ามนะคะก็คือมาเลเซียนะคะ ข้ามน้ำไปนี่ก็คือมาเลเซียเลยนะคะ อันนี้คือฝั่งไทย
ระหว่างทางนะคะเราได้แวะมาที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกด้วยค่ะมาถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ สวยดีค่ะ
สตอ
ก็อร่อยเลยนะถ้ายี่ห้อนี้โรบิอะเนี่ย
โรบิอะเจ้าอร่อย
ส่งไปทั่วเลยไปทางไหน
หาไม่เจอเลยเนี่ย
ลูกอย่างเม็ดนะ
เรามาร้าน nasi คูคุสนะคะ อยู่แถวสนามกีฬาสุไหงโกลกค่ะ